สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับช่อง KappaBoi นะฮะและวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงแร่อัพอาวุธแล้วก็แร่ craft อาวุธนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบอกจุดฟาร์มด้วยนะฮะแล้วก็บอกว่าฟาร์มตรงไหนถึงจะดีและ route ที่ผมฟาร์มจริงๆมันเป็นประมาณไหนเนาะเพราะว่าแต่ละคนมี route ที่ต่างกันนะฮะแล้วก็ route ของผมก็จะเป็น route ที่แบบว่าใช้ง่ายๆไม่ได้ลำบากลำบนอะไรก็คือวันหนึ่งมาสัก ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีก็ได้แล้วก็ฟาร์มแป๊บๆก็เสร็จแล้วนะฮะแล้วมันก็ได้ประมาณตั้งร้อยสองร้อยกว่าหินเลยนะคือมันคุ้มมากๆนะอยู่ที่ว่าเราจะได้เยอะต่อแร่หรือเปล่าบอกไว้ก่อนนะฮะแต่ละแร่ฟ้านะครับมีโอกาส drop ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ชิ้นนะถ้าเราโชคดีมากๆเราอาจจะได้ สาม ชิ้นบ่อยๆก็ได้นะก็มันถึงมีโอกาสที่จะ drop ได้เยอะมากๆนะฮะและเพื่อไม่ให้การรีรอช้าเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางด้านของแร่ต่างๆกันก่อนละกันว่ามีแร่ชนิดไหนบ้างนะฮะอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นแร่ Iron Chunk ซึ่งเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วนอกจากเราจะทำ quest นู่นนั่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะถัดมาก็คือ White Iron Chunk ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นส่วนสำคัญในการทำอาวุธนั่นเองเนาะเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าเราต้องเจาะจงในการฟาร์มมันไหมไม่จำเป็นนะครับเพราะทุกครั้งที่เราไปฟาร์มพวก Crystal Chunk พวกเนี้ยมันจะมีโอกาสที่เราจะไปเจอ White Iron Chunk ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราฟาร์มอยู่ทุกวันหรือฟาร์มอยู่บ่อยครั้งยังไงเราก็ได้ครบอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเจาะจงก็ได้แต่ว่าถามว่าเอา White Iron Chunk ไปทำเป็นหิน เอ็กซ์ พี ดีไหมไม่ค่อย work นะผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำให้เอาเป็น Crystal Chunk ดีกว่าแล้วไหนๆเราก็พูดถึง Crystal Chunk แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึง detail เกี่ยวกับมันดีกว่านะครับว่ามัน spawn ตอนไหนมากเทียบเท่ากับ White Iron Chunk มัน respawn ทุกวันเนาะแต่ถ้าเกิดพูดถึง Crystal Chunk กับ Magical Crystal Chunk มันจะใช้เวลา สองถึงสาม วันนะครับเพราะฉะนั้นจำจุดแรกที่เราฟาร์มไว้ถ้าจุดแรกเราเกิดแล้วจุดที่เหลือที่เป็น Crystal Chunk กับ Magical Crystal Chunk ก็จะเกิดเหมือนกันนะฮะและมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เอาไว้ craft ของอีกมากมายอย่างเช่นพวกนี้นะฮะแล้วก็อาวุธของเรานั่นแหละฮะซึ่งก็คือพวกแปลนพวกนี้นั่นเองเนาะก็มันจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญเหมือนกันแต่ว่าหลักๆเลยก็คือเอามาทำเพื่ออัพอาวุธนั่นเองนะฮะหรือก็คือหินพวกนี้นั่นเองเนาะซึ่งมันจะให้หินละ หมื่น อี เอ็กซ์ พี เลยนะแล้ววันวันหนึ่งนะครับเราสามารถ craft ได้แค่ สามสิบ ชิ้นเท่านั้นมันถึงสำคัญมากๆว่าเพื่อนๆควรที่จะ craft ให้ได้ทุกๆวันนะครับอย่างน้อย สามสิบ ชิ้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะอัพไวๆนะเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดที่เราสามารถ craft ได้ฟรีแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ craft มากกว่านั้นล่ะมันจะมันก็จะกลายเป็นว่าเราต้องใช้เรซินแทนนะครับหรือก็คือทางด้านของ Magical Crystal Chunk นั่นเองซึ่งการใช้ Magical Crystal Chunk ในการ craft นั้นมันจะใช้ สาม ชิ้นเพื่อแลกกับ หก ชิ้นนะถือว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดพูดถึงในมุมมองของคนที่ว่าอยากใช้เรซินแต่ไม่มีเวลาใช้ก็สามารถทำได้แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ขนาดนั้นไหมผมไม่แนะนำครับให้มาฟาร์มทุกๆวันดีกว่าแล้วก็ craft ทุกๆวันดีกว่าการใช้ Magical Crystal Chunk นะเพราะว่ามันเปลืองนะครับเปลืองเรซินเอาเรซินไปทำอย่างอื่นดีกว่าฟาร์มเงินฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี หรือว่าฟาร์ม Artifact จะคุ้มกว่ามากๆนะครับแต่สำหรับคนที่ทำจนตันหมดทุกอย่างแล้วหรือว่าไม่มีอะไรจะทำแล้วแล้วไม่รู้จะลงอะไรแล้วก็สามารถมาทำได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าการ craft อาวุธเองก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้พลังโจมตีของเราแรงขึ้นอีกมากๆเลยนะครับอ๋อและอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมลืมพูดไปก็คือทางด้านของ Magical Crystal Chunk นั้นจะเกิดทุกๆวันนะครับย้ำว่าทุกๆวันแล้วมันจะรีหินฟ้ารอบๆของตัว Magical Crystal Chunk เองด้วย และมันจะรีทุกๆวันตอนตีห้านะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าแล้วเราจะหาได้ยังไงล่ะไอจุด Magical Crystal Chunk นั้น มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ สี่ ตัวนะครับ ที่เราสามารถไปคุยด้วยได้ แล้วก็เขาจะบ่งบอกถึงจุดแต่ละจุดที่มี Magical Crystal Chunk นั่นเองเนาะ และจุดจุดแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของ เอ็น พี ซี Blacksmith ของเราเลยนะใน Mondstadt นะครับ ไปคุยเลยนะฮะเพราะเขาจะบ่งบอกถึงจุดแรกที่เราสามารถฟาร์มได้นั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่โลกเพื่อนแล้วผมก็คุยไม่ได้นะ แต่ว่าเพื่อนๆก็กดไปเลยนะที่มันเป็นรูปเครื่องหมายคำถามนะครับ กดไปเลยครับ แล้วเขาก็จะบอกถึงตำแหน่งของตัวแร่นั่นเองเนาะ และอีกจุดๆหนึ่งนะฮะก็จะเป็นทางด้านของเมืองสปริงเวลนะฮะ ซึ่งเราต้องมาคุยกับนักล่าคนนี้นะฮะ นักล่าหูแมว Draft นั่นเองเนาะ คนนี้เลยนะครับ ไปคุยเลยทำเหมือนเดิมครับ แล้วเขาก็จะบอกอีกจุดหนึ่งใน map นะฮะ และสำหรับเมืองลี่หยวนนะฮะก็จะมีอยู่สอง เอ็น พี ซี เหมือนกัน ซึ่งคนคนแรกเลยก็จะอยู่ทางด้านของตรง craft อาวุธเหมือนเดิมเลยนะครับ ช่างตีเหล็กคนเดิมคนเก่าคนนี้เลยนะ คุยเลยเหมือนกัน และอีกคนหนึ่งก็จะอยู่ในเหมืองใกล้ๆกับชายนะฮะ ใกล้ๆกับวังของชายหรือหอหรืออะไรสักอย่างของชายนี่แหละฮะ อันนี้อันนี้เองก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ นิดนึงแหละ เพราะว่าเขาอยู่ค่อนข้างไกล ไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้คนนี้เลยนะครับ Iron Shoulder ก็ทั้ง สี่ คนนั้นก็จะเป็น เอ็น พี ซี ทั้ง สี่ คนนะครับ ที่จะบ่งบอกถึงแร่ใหม่ทุกๆวันเลยนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง route ในการฟาร์มดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วในการฟาร์มนะครับ มันจะมี route อยู่หลายแบบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะ interactive map เอาไว้นะฮะ ซึ่งมันจะดูประมาณนี้นะ และ map map นี้นะครับจะบอกทุกจุดที่มี Crystal Chunk ถ้าเกิดใครอยากจะหา route ตัวเองที่แบบตัวเองชอบแล้วเผื่อไปแวะฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ด้วยก็ลองทำดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงในการฟาร์มของผมนะฮะ route นี้ก็จะเป็น route ที่ผมใช้อยู่บ่อยครั้งนั่นเองเนาะ ซึ่ง route นี้ก็จะไม่มีผิดถูกนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะฟาร์มยังไง ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถประยุกต์ใช้กันเองได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะอยากฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ก่อน หรืออยากฟาร์มพวกดอกไม้หรือนู่นนี่นั่นไปด้วยระหว่างที่เราหาแร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็น route ของผมเองเลยที่ผมรู้สึกสะดวกสบายกับมันนะฮะ แล้วก็เป็นอะไรที่ผมทำทุกๆ สองถึงสาม วันอยู่แล้วนะฮะ อย่างเช่นจุดแรกนะฮะเราก็จะมีทางด้านของแร่ แร่น้ำเงินกับแร่ขาวด้วยนะ ถัดไปก็จะมีอันใกล้ๆอยู่ จริงๆ อันนี้ก็มีไม่เยอะหรอกนะ มันมีแค่หนึ่งชิ้นแหละ ซึ่งเดี๋ยวผมบอกไปก่อนนะฮะว่าจุดแรกของผมก็จะฟาร์มจากจุดนี้ไปจุดนี้เท่านั้นนะ ไม่มีอะไรมากเลย แต่ทุกๆแร่มีค่านะ เพราะมันมีโอกาส drop ถึงสามชิ้นอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ถ้าเกิดโชคร้ายก็หนึ่งชิ้นแบบเมื่อกี้แหละ <laughs> และถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของตรงนี้นะ เราไปขวาก่อนแล้วค่อยไปซ้ายนะครับ จุดนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมีอยู่ประมาณสามแร่เนาะ แต่ว่าก็จะมีแร่อื่นๆอีกด้วยนะ โอ้ลืมดูเลยว่าเรามีกี่แร่ตั้งแต่ต้น เริ่มจากประมาณตรง เมื่อกี้เราได้ประมาณสี่แร่ใช่ไหมหรือสามไม่หรือสองอ่ะเราเอาแร่ฟ้าเป็นสองแล้วกัน เริ่มจากร้อยสามสิบแล้วกันเนาะ เราแลกเงินประมาณร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามห้าแล้วกันอ่ะ เราจะได้ดูด้วยนะครับว่ารูทของผมจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ ซึ่งถ้าเกิดจะให้มันง่ายจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็ควรเอาตัวที่แบบฟาร์มง่ายๆมาด้วยนะ อย่างเช่นเรเซอร์หรือจงหลีก็ได้นะครับ ได้ทั้งคู่เลย จะเป็นตัวที่ฟาร์มแร่ง่ายมาก แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเรเซอร์ดีกว่านะ เพราะว่าบางทีคือแบบแร่มันอยู่ห่างกันค่อนข้างจะนิดนึงแหละ จนทำให้แบบว่าจงหลีเก็บแร่ไม่ได้หมดนะฮะ พอมันไม่ได้หมดปุ๊บก็ให้เรเซอร์เป็นตัวที่แบบว่ากด E ได้บ่อยดีกว่านะฮะ แล้วก็เป็นตัว claymore ด้วยเนาะดาบใหญ่ก็น่าจะใช้ง่ายกว่าพอเสร็จทั้งสองจุดแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาตรงนี้เลย เพื่อที่จะมาฟาร์มตรงนี้ก่อนนะ ข้างใต้วิลล่านั่นเอง แล้วก็คือใต้ถ้ำนั่นแหละ ซึ่งทางใต้ถ้ำนั้นมีอยู่สองทางด้วยกันนะครับ ก็คือขึ้นไปข้างบนนี้หรือว่าจะวิ่งอ้อมไปก็ได้นะ ฝั่งนู้นนะ วิ่งอ้อมแล้วก็ไต่ขึ้นก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปทางนั้นเราก็จะเจอกับมอนนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรามาทางนี้เราก็โดดลงเข้าหลุมไปได้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปทางด้านของจุดวงกลมนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเอาแร่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ต่อเนาะ แล้วถ้าเกิดไหนๆก็เดินมาแล้วก็ไปตรงนี้ต่อเลยก็ได้นะ เพราะว่าระยะทางจากเสาพวกเนี้ยมันก็พอๆกันนะครับ ก็เดินไปเลยก็ได้ ไม่เสียหาย แล้วตรงนี้ก็จะมีแร่ฟ้าอยู่อันนึงนะครับ แอบอยู่ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันคุ้มค่ากับการที่มาฟาร์มจุดจุดหนึ่งเลยไหมในบางจุดนะครับ คือบางแร่ครับที่มันแบบเห็นแบบชิ้นเดียวหรือสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็คุ้มค่าในการฟาร์มนะ อย่างแรกเลยก็คือบางทีมันไม่ได้ drop แค่หนึ่งชิ้นไง แต่อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือบางทีแร่ฟ้าหรือแร่น้ำเงินอันใหม่นะครับที่เรา mark หรือที่เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี มาบางทีมันไม่ได้ mark หมดทุกจุดนะครับและบางจุดนั้นมันก็มีแร่ฟ้าอยู่ด้วยที่มันไม่ได้ mark เอาไว้เนาะ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คดีกว่านะ เพราะว่าบางทีเวลาแร่ฟ้ามันเกิดมันจะทำให้แร่ที่มันมีอยู่ปกติแล้วมีแค่ชิ้นเดียวอ่ะ มันจะเกิดเป็นแบบว่า สี่ห้า ชิ้นเลยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นมาเช็คดีกว่านะ อย่างเช่นตรงนี้นะ เพราะปกติแล้วตรงนี้จะมีอยู่ชิ้นเดียวนะครับแร่ แต่พอมันกลายเป็นแร่น้ำเงินอันใหม่แล้วมันก็จะมีทั้งหมดอยู่สามชิ้น ถัดมาพอเราฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ไปตรงนี้ต่อเลยนะครับ เพราะตรงนี้ก็มีแร่ฟ้าเหมือนกันเนาะ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้เลย ตรงนี้อาจจะเจอมอนหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากสู้เราก็เดินผ่านไปเลยก็ได้ครับ แต่เหมือนอาจจะต้องสู้นะเนี่ย เพราะมีแร่ไม่อะขี้เกียจสู้ <laughs> เราจะฟาร์มแบบไม่สู้แล้วกัน อือ ทั้งหมดได้ห้าชิ้นเนาะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็มีอยู่แค่ชิ้นเดียวนะครับ โดยปกติ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าแร่ฟ้ามันไปเกิดทับซ้อนนะ มันก็เลยทำให้เกิดเพิ่มขึ้นอีกจำนวนหนึ่งเลยนะฮะ และตรงนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายของจุดจุดนี้ แล้วเราก็วาร์ปไปด้านหน้า จริงๆแล้วด้านขวานี้นะครับ ด้านขวาตรงนี้นะ มันจะมีจุดฟาร์มแร่ขาวอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ผมก็เลยมาฟาร์มแค่แร่น้ำเงินนะฮะ แต่ถ้าเกิดเผื่อใครอยากจะฟาร์มจริงๆ ก็ไปฟาร์มตรงนั้นได้เลยนะ ตรงที่ผมมาไว้เมื่อกี้นี้นะฮะ เพราะว่ามันมีแร่ขาวค่อนข้างเยอะเลยนะ เยอะแบบเยอะจริงๆ ประมาณสิบกว่าแร่เลยมั้งเนี่ย จุดถัดไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของโซนมังกรนั่นเองเนาะก็โซนมังกรนี้ก็เอาจริงๆนะมันกระจายกระจายกันอยู่นะครับแต่ว่ารวมๆแล้วมันค่อนข้างเยอะนะถ้าเกิดเพื่อนๆขี้เกียจฟาร์มจริงๆก็ลอง route ของผมดูก็ได้นะ route ของผมมันก็ไม่ได้แบบว่าไปฟาร์มทุกจุดนะครับย้ำว่าไม่ใช่ทุกจุดแต่ก็น่าจะเกือบหมดแล้วแหละฮะเพราะมันจะมีบางจุดที่อยู่ไกลไปนิดนึงแล้วแบบว่าขี้เกียจไปนะก็เลยกลายเป็นจุดที่ผมกำลังจะฟาร์มอยู่นี่นะฮะเริ่มแรกเลยก็คือจุดนี้นั่นเอง จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเปิดแบบมานะฮะเริ่มจากจุดนี้ใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรนะฮะฟาร์มรอบๆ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 จนถึงจุดนี้แล้วเราค่อยเปลี่ยนมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เก็บทางด้านของขอบๆให้หมดแล้วก็จบที่ตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงจริงๆแล้วมันจะมีบางอันที่แบบว่าแอบอยู่ด้านบนด้านล่างอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอ่อคอยเช็คดีๆด้วยนะเพราะบางทีมันจะอยู่คนละชั้นนั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็คงเจอเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแหละแต่มันคุ้มกับการฟาร์มจริงๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆฟาร์มทุกวันอะไรอย่างเงี้ยฮะยังไงเพื่อนๆก็มีพอสำหรับการใช้การ craft ทุกวันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะฟาร์มให้ได้ทุกวัน อย่างเช่นอันนี้นะครับมันจะอยู่ชั้นบนนะมันจะแอบอยู่นิดนึงนะฮะแต่ว่ามันก็มาฟาร์มได้แหละว่ามันก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วเนาะไม่ต้องไต่ไม่ต้องอะไรด้วยขึ้นบันไดและถัดมาก็จะเป็นทางด้านของด้านล่างนี้นั่นเอง และอันนี้ก็จะแอบอยู่นิดๆหน่อยๆ หลังจากนั้นเราก็วาร์ปไปเลยนะครับไม่ต้องเดินหรอกเพราะว่ามันเสียเวลาวาร์ปมันไวกว่านะ ถ้าผมฟาร์มจุดนี้ผมก็จะไปซ้ายแล้วก็ขวานะแล้วก็ค่อยกลับมาหมายถึงขวาแล้วก็ค่อยกลับมาซ้ายนะ <laughs> ผมพูดผิด จริงๆเพื่อนๆจะเดินกลับเลยก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราโหลดไวอยู่แล้วอะเราวาร์ปไปเลยก็ได้นะ ทำเหมือนเดิมก็ได้หรือว่าจะเดินก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะ เพราะมันก็จะอยู่แค่นี้เองแต่เพราะมันมีมอนตรงนู้นด้วยแหละแล้วนี้ผมอยู่โลกเพื่อนนะฮะผมขี้เกียจสู้ด้วยเฉยๆแล้วพอขึ้นมาแล้วนะครับก็วิ่งขึ้นมาเลยนะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีจุดวาร์ปแล้วนะฮะก็ต้องวิ่งอย่างเดียวที่เหลือ พอเราขึ้นมาจุดสูงสุดนะครับหันขวาจะเจอกับแร่หนึ่งที่อยู่ชิดขอบหินนั่นเองเนาะก็ตีไปเลย หลังจากนั้นก็ไปฝั่งตรงข้ามนะครับตรงทางด้านลมนะเราก็จะเจอกับแร่ขาวซึ่งเป็นทางผ่านนะก็ตีๆไปเลยก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะ พอเก็บเสร็จแล้วเราก็บินขึ้นไปเลยนะ บินขึ้นไปปุ๊บก็ลอยไปเลยลอยไปตรงแพลตฟอร์มเลยก็คือขอบหน้าผาอันกลางๆอันนี้นะฮะอันที่ผมกำลังไปนะเพราะมันจะมีอันนึงแอบอยู่ตรงนี้ แล้วพอเราเก็บชิ้นนี้เสร็จแล้วข้างใต้เราเลยนะฮะข้างใต้เราเลยก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งจริงๆก็สองชิ้นแหละเพราะชิ้นนี้เสร็จแล้ว ก็เหลือชิ้นสุดท้ายที่อยู่ตรง นี้ เก็บเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปจุดถัดไปเลยซึ่งจุดถัดไปนี้ก็จะอยู่ระหว่างสองเมืองเนาะก็มีอยู่จุดเดียวเลยคือตรงนี้นะครับที่ผมแนะนำว่าต้องมาฟาร์มนะเพราะมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะจุดๆเนี่ยถึงจะต้องปีนเขานิดๆหน่อยๆก็เถอะนะแต่ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างคุ้มนะฮะ นี่เจ้าหมูโง่ เฮ้ยจะไม่ทัน อ๋อและอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมลืมบอกไปเลยก็คือทางด้านของพวกแร่พวกนี้นะแร่พวกนี้ที่เอาไว้อัปเกรดอาวุธและคราฟอาวุธนั้นจะสามารถแชร์กับเพื่อนๆได้นะครับก็คือแปลว่าถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่ที่อยากฟาร์มด้วยก็สามารถเรียกมาฟาร์มได้นะครับมันก็จะแยกและแบ่งกันเลยนะว่าใครได้เท่าไหร่บ้างเนาะซึ่งมันจะไม่แย่งกันนะสามารถฟาร์มด้วยกันได้เลยถ้าเกิดเรามีเพื่อนอยู่สี่คนเราก็สามารถไปฟาร์มทีละโลกได้เลยนะฮะแล้วเราก็จะได้ของคูณสี่เท่าจากปกติที่เราฟาร์มนั่นเองนะซึ่งมันคุ้มมากๆนะครับก็อย่าลืมกันด้วยและจุดถัดไปนั่นเองก็จะเป็นทางด้านของจุดๆนี้เลยนะก็เมืองเริ่มจะเข้าสู่เมืองลี่หยัวแล้วนะฮะแล้วมันก็จะเริ่มค่อนข้างที่จะยากขึ้นนิดนึงนะเพราะมันจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะแต่จริงๆแล้วมันถามว่ามันมีแร่อีกไหมก็มีนะแต่ว่าผมขี้เกียจเดินไปไกลนะเอาแค่ใกล้ๆพอแล้วกันและจุดๆนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นแร่ใหม่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ควรมาเช็คอยู่เรื่อยๆถัดมาทางด้านของ Mount อาจง Mount อาซง Mount อาซงมันอ่านว่าอะไรแต่ช่างมันเถอะ ตรงนี้เองก็จะมีแร่ขาวอยู่สองอันด้วยนะครับตรงนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟาร์มนะแต่ผมขอข้ามไปก่อนแล้วกัน นี่เลยตรงนี้เองก็จะมีอีกเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมาฟาร์มตรงนี้ระวังด้วยนะมันจะมีตัวโซนิกมาด้วยนะโซนิกหินนะฮะซึ่งมันจะเกิดตรงนี้เลยนะเนื่องจากว่าอันนี้ไม่ใช่โลกของเรานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะไม่เกิดมันจะเกิดเฉพาะถ้าเกิดเจ้าของโลกมาเดินเหยียบตรงนั้นเฉยๆนะซึ่งก็ไม่ได้อะไรนะก็ดีแล้วแหละ <laughs> ที่มันไม่เกิด เพราะมันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากเอาตรงๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถัดมาก็เขาข้างๆเลยนะฮะ ซึ่งเขานี้จะเป็นเขาที่ค่อนข้างซับซ้อนนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟาร์มตามผมก็สามารถฟาร์มได้เลยนะ ลงมาปุ๊บมาฟาร์มตรงซอกหินกันก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปด้านข้างนี้นะฮะ มันจะมีอีกสองชิ้นด้านซ้ายมือ จริงๆมันก็มีตรงนั้นอีกอันนึงแหละ ถ้าเกิดจะเอาอะนะ ซึ่งเพื่อนๆก็ไปเอาได้นะตรงนู้น พออันนี้เสร็จแล้วเราก็กลับไปด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็หันไปทางทิศเหนือนะครับ เหนือแล้วก็เฉียงขวานิดนึง ก็จะมีกับเขาลูกนี้นะ ซึ่งมันก็มีหินอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเป็นระนาบเป็นเส้นตรงไปถึงหินฟ้านู้นนะ ก็จะมีอยู่ประมาณสี่หินด้วยกัน แล้วก็อันที่สี่ พอเราเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่วาร์ปเดิมได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะวาร์ปอยู่อย่างนี้ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะ แล้วครั้งนี้เองเราก็จะไปอีกทิศหนึ่งก็คือฝั่งขวามือนั่นเองเนาะ ตรงนี้เองก็จะมีอยู่สี่ชิ้นอยู่ด้วยกันนะครับ แต่จะอยู่ทางด้านของใต้น้ำตกนะ ข้างล่างนี่นู่นเลย ก็ไม่เชิงว่าใต้น้ำตกหรอก ก็อยู่เหนือน้ำตกดีกว่า ตรงนี้เลยนะฮะ ที่มียันแล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆให้เราทำนะ รู้สึกวันนี้ผมไม่ค่อย lucky กับการฟาร์มแร่เลยฮะ drop น้อยมาก แต่ไม่เป็นไรนะ ยังมีให้แก้ตัวอีกเยอะ โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่เสากลมใกล้ๆอันเดิมนะ แล้วถ้าเกิดเราลงไปข้างใต้นะครับ ข้างใต้เสานี้เลย ก็จะมีแร่อันนึงแอบอยู่ และแร่ชิ้นสุดท้ายของจุดนี้ก็คือหลังต้นไม้นี้นะ หลังต้นไม้นี้นั่นเอง ซึ่งมันก็แอบอยู่แหละ มันก็ดูยากนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของจุดนี้ด้วยนะที่มีแร่ แล้วก็ตรงนี้เองแถวๆนี้ก็มีแร่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราไปอันนี้ดีกว่า เพราะอันนี้มันมีอยู่สองอันนะฮะ มันคุ้มที่จะไปมากกว่า หนึ่งอันผมแบบขี้เกียจขี้เกียจอยู่บางที อันไหนๆก็มาให้เพื่อนๆดูแล้วนะฮะ ก็ทำสักหน่อยแล้วกัน และแร่สองชิ้นนี้ก็จะอยู่ใต้เท้าผมนะบัดนี้นะฮะ โอเค ตรงนี้จริงๆตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มีแต่เราข้ามไปก่อนนะ เรามาตรงนี้ก่อน อันนี้สำคัญกว่า ตรงจุดจุดนี้เองเราก็จะฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็วาร์ปกลับมาที่เดิมแล้วก็ไปตรงนี้ต่อ ตรงนี้เองก็น่าจะมีประมาณห้าเม็ดไหมถ้าจำไม่ผิดนะห้าเม็ดนะแถวนี้นะฮะ แล้วก็เป็นห้ากลับมาที่จุดจุดเดิมนะครับ แล้วเราก็บินไปทางที่ผม mark ไปเลยนะ หลังเขานู่น มันจะมีซอกอยู่ตรงที่หัวผมอยู่นะ ตรงที่หัวผมเล็งอยู่อะมันจะมีซอกอยู่นะ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้เลยแหละว่ามีแร่อยู่ด้วย จนกระทั่งช่างตีเหล็กบอกผมว่ามีแร่แอบอยู่ตรงนี้ นี่ไง มีแร่ใหม่ด้วย ก็ประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายแล้วก็จะอยู่เป็นโซนล่างๆแล้วนะ ก็ตรงนี้เองก็จะมีอยู่สองจุดด้วยกัน จุดแรกนะครับที่เพื่อนค่อนข้างที่จะงงบ่อยมากกับการเข้าไปนะ ผมแนะนำให้มาตรงเนี้ยไอ้ตรง สิ่งปลูกสร้างนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาเลยนะ มันก็จะเจอกับแร่จำนวนมหาศาลอือ อันนี้คือแร่ฟ้ามันเกิดทับนะฮะ มันก็เลยเยอะขนาดนี้ จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก และตรงนี้ก็มีอีกจำนวนหนึ่งเลยนะเนี่ย เป็นแร่ใหม่ด้วยนะเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตรงนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นเสาด้านล่างเลย ถ้าจะให้ดีแล้วก็ฟาร์มเป็นตัว ยู ไปเลยนะฮะ จะได้จับง่ายๆเนาะ ตอนนี้เองก็มีไม่เยอะนะประมาณสามแร่แต่มันก็คุ้มแหละ เพราะมันฟาร์มง่ายนะฮะ ไม่ได้อะไรมากนะกับฟาร์มแร่ แล้วตรงนี้ก็มีโอกาสเกิดแร่ฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน ถัดไป เอาซ้ายมือก่อนเลย แล้วก็อย่างเช่นเคยเราจะรีบฟาร์มโดยที่ พยายามไม่สู้นะครับ เพราะผมขี้เกียจสู้ <laughs> แต่สู้ไปก็ดีนะฮะ เราจะได้ของอัพนู่นนี่นั่นด้วยนะ แต่อย่างที่ผมบอกครับผมขี้เกียจสู้ <laughs> โอเค ถัดไปคือตรงข้างๆเมืองลี่หยัว ซึ่งอันนี้จำเป็นมากนะฮะ อย่าพลาดนะ เพราะตรงนี้เยอะมากนะครับ ยิ่งถ้าเกิดมีแร่พิเศษเกิดนี่ก็คือแบบอย่างเยอะบอกเลย และครั้งนี้เหมือนจะเกิดด้วย ดูนะ เนี่ย มันมีสองจุดนะ ตรงนี้เยอะมาก อันนี้คือจุดที่มัสและต้องมาฟาร์มนะครับ เพราะมันเยอะมากจริงๆ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับจุดนี้ แล้วก็จุดสุดท้ายแล้วสำหรับตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปบนเกาะเป็นถ้ำตรงนี้เลย แล้วพอเราฟาร์มเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วก็จะเป็นบนเกาะ แต่เราจะไปที่เกาะเล็กก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปเกาะใหญ่ เพราะว่าเกาะเล็กมันมีอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่มันก็เยอะแหละ เพราะว่ามันมีโอกาสเกิดแร่ฟ้าเหมือนกัน หลังจากนั้นก็จะไปทางด้านของเกาะใหญ่ที่เป็นโดเมนนั่นเอง สำหรับโดเมนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเส้นตรงไปเลย ก็ไม่ใช่เส้นตรงเท่าไหร่หรอก ก็โค้งๆไปด้านซ้ายมือหน่อยนะ จนถึงเกาะเล็กเนาะ และจุดๆนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ว่าเพื่อนๆต้องมาฟาร์มนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆขี้เกียจฟาร์มจริงๆก็มาแค่จุดๆนี้หรืออีกจุดหนึ่งที่มีแร่เยอะๆก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มีเยอะมากนะ แล้วก็บวกกับบนเกาะอีกประมาณสิบแร่เลยก็เป็นได้นะฮะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะ นะพอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไปบนเกาะเลย ซึ่งก็จะเป็นจุดสุดท้ายของการฟาร์มแล้วนะ บนเกาะนี้ และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของการฟาร์ม โดยที่เราไม่ต้องตีมอนเลยสักตัวก็ได้นะ คือแบบสบายมากนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่มาบ้างเนาะ ซึ่งผมก็ไม่ได้นับ Magical Crystal Chunk นะ เพราะมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเรามาดูทางด้านของแร่ทั้งสองชิ้นนี้นะครับ อันนี้เองเราก็จะได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ แร่โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจฟาร์มเลยนะ แบบไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้ไปจุดที่มันควรฟาร์มเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไปจุดที่ผมบอกว่าเออมันก็มีอยู่ด้านข้างนะแต่ผมแค่ขี้เกียจฟาร์มมันก็อาจจะได้ประมาณสัก ห้าสิบ หกสิบ หรือเกือบเกือบร้อยก็อาจจะเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดเราไปฟาร์มจุดที่ผมแนะนำไปด้วยเนาะ และสุดท้ายแล้วนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ Crystal Chunk เอง ซึ่งเราได้รวมๆมาประมาณ หนึ่ ร้อยแปดสิบ หรือเกือบเกือบสองร้อย เลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดเราโชคดีหน่อยนะ เราก็จะได้ประมาณ สองร้อย นะ แต่บังเอิญว่าผมโชคร้ายไปนิดนึงแล้วกันเนาะ แต่โดยรวมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการฟาร์มนะและอันนี้ก็คือการฟาร์มแบบฉบับของผมนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะฮะ แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะได้สาระจากคลิปนี้ด้วยนะ เพราะว่าผมก็ตั้งใจทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองเนาะ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดไหนที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆคนอื่นนะฮะ หรืออยากแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะสำหรับวันนี้เองผมก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้